สำหรับช่วงที่เห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นช่วงที่สอง อ่าซึ่งช่วงแรกนั้น ก็จะเป็น น้ำท่วมหลังจากสะพานแห่งแรกผ่านไป อันนี้เป็นช่วงที่สอง ระยะของน้ำก็ลึกประมาณโอ้โหผมบอกไม่ได้นะครับตอนนี้ขณะนี้ผมกำลังขี่รถ ขับรถอยู่ในระหว่างเส้นทางพอดีซึ่งโอ้โหดูคดเคี้ยวน่ากลัวมากครับ ตอนนี้ขับรถอยู่คนเดียวโอ้โหน้ำเยอะมากเลยครับตอนนี้ อ่าเป็นฟองด้วยนะครับอ่าจะสังเกตเห็นว่าสองข้างทางนะครับระหว่างสองข้างทางนี่ อ่านาข้าวของเกษตรกรที่อยู่สองข้างทางนี้ไม่ต้องห่วงครับเรียบร้อย เรียบร้อยอ่าตอนนี้เป็นจมอยู่ใต้บาดาลเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็คือสภาพน้ำที่อยู่ ในบริเวณ ต้นเขื่อนราษีไศลนะครับซึ่งในช่วงที่น้ำท่วมนี้ก็จะกิน ระยะทางกว้างมากพอสมควรนะครับเป็นระยะทางกว้างมาก อันนี้ ขณะนี้ก็ยังพอมองเห็นถนนอยู่บ้าง โอ้โหตรงช่วงที่สามนี่เออนี่นี่คือช่วงที่สามผมผ่านมาแล้วนะครับได้สามสองช่วงแต่แต่ช่วง อ่าช่วงแรกก็เลย ดงภูดินอ่านะครับผ่านมาโอ้ช่วงนี้รู้สึกจะยาวมากนะครับแต่ว่าแต่ว่ารถที่ผ่านไปตรงนี้ อ่าก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เนื่องจากว่าถนนบริเวณนี้อ่าโอ้โห รถใหญ่คันนั้นก็ผ่านผมมาพอดี นะครับผ่านผมมาพอดีโอ้โห รู้สึกว่าน่าตื่นเต้นมากครับ น่าตื่นเต้นมากโอ้เดี๋ยว คุณผู้ชมครับตอนนี้ก็เอาอันนี้ออกไปผมถ่ายภาพคนเดียวครับตอนนี้ โอ้กว้างมากเลยนะครับ อ่าช่วยผมลุ้นนะครับอ่าคุณผู้ชมครับ ช่วยผมลุ้นว่าผมจะไปถึง เป้าหมายปลายทางได้หรือไม่ในขณะที่บนไหล่ถนนน้ำท่วมนะครับน้ำท่วม อ่าเป็นบริเวณกว้างมากทีเดียวนะครับ ขณะนี้ก็คือเส้นทางหลวงแผ่นดินสาย กู่พระโกนาลาสีสไลครับทีนี้ โอ้โห มีคลื่น ใหญ่ด้วยครับท่านผู้ชม ที่อยู่ข้างหน้าผมก็มี มีรถสองคันนะครับกำลังมาที่นี่นะครับ ช่วยผมลุ้นนะครับคุณผู้ชมอย่าให้รถผมเป็นอะไรระหว่างทางนะครับ อ่าโอเคครับ ที่อยู่ข้างๆนี้นะครับเป็นนาของเกษตรกร นะครับ ที่อยู่ข้างๆนี้เป็นนาของเกษตรกรอ่าส่วนที่อยู่ข้างหน้าอ้าวช่วยลุ้นกันว่ารถสองสำคัญที่ผ่านมาข้างหน้านี้ เป็นยังไงนะครับ อ่าในขณะที่มือข้างหนึ่งผม อ่าในขณะที่มือข้างหนึ่งผมถือกล้องและอีกมือข้างหนึ่ง อ่าก็ โอ้โหผมโอ้โหอืมน่ากลัวมากครับเมื่อกี้ลงหลุมครับลงหลุมอืม โอ้ถ้าหากว่าลงหลุมเยอะไอ้ใหญ่กว่านี้ผมเสร็จแน่เลยครับไม่รู้มันจะไปได้หรือเปล่าระยะทางช่วยกันลุ้นนะครับโอ้โหลงอีกแล้วลงอีกแล้วลงอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้ ผมใจอ่อนจริงๆเลย ตอนนี้อ๋อ อ่าช่วยกันลุ้นครับ โอ้ยลงอีกแล้วลงอีกแล้วโอ้โหตรงนี้เลยไม่รู้ว่าตรงไหนสูงต่ำขนาดไหนนะครับ แต่ยังไงยังไงก็แล้วแต่ผมต้องพยายามไปตามเส้นเหลืองให้ได้ ครับผมจะต้องไปตามเส้นเหลืองให้ได้ โอ้ยช่วยผมลุ้นนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้สูงมากเลยน้ำเขาบอกว่า ตอนแรกผมว่าผมจะไม่กล้ามาแล้วผมว่าเขาบอกว่า มีคนรถข้างหน้าเขาบอกว่าไปได้พี่ไปได้โอ้โหเราก็นึกว่า มันไม่สูงแต่ตอนนี้มันสูงมากเลยครับมันสูงมากเลยผมก็ไม่รู้จะยังไงก็เลยต้องตัดสินใจไปนี่แหละครับ แต่ยังไงก็ขออย่าให้รถดับระหว่างทางแล้วกันครับ เพราะหากถ้าหากรถดับเออก็น่ากลัวเหมือนกัน โอ้โหข้างหน้ามีรถคันใหญ่นะครับอยู่ข้างหน้าครับทีนี้ผมเห็นทีต้อง ใช้ความระมัดระวังหน่อยนึงครับใช้ความระมัดระวังหน่อยนึง อ่าแต่ไปเร็วไม่ได้ครับ อันตรายครับอันตรายโอ้โหรถเออเหยน้ำ กระชอกเขาเต็มรถผมเลยครับ โอ้อ่ะช่วยกันลุ้นครับผมจะไปถึงที่หมายปลายทางได้หรือไม่ตอนนี้อ่ะใกล้จะถึงแล้วเหลือ ระยะอีกประมาณสักอืม อ่าไม่นานครับอ่าดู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 อ่าตรงนี้มามากมายเลยมามากมายเลยครับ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  อ่าตอนนี้พอเห็นคนแล้วก็เริ่มที่จะอุ่นใจแล้วครับ อ่า อ่าก็ยังอุ่นใจว่ายังมีคนที่อยู่ข้างๆพอที่จะทำอะไร ได้บ้าง โอ้ เอามาแล้วครับโอ้โหดูข้างหน้าสวยมากเลยนะแต่น่ากลัวครับ อ่าอยู่ข้างหน้าสวยมากแต่น่ากลัวครับ สวยมากแต่น่ากลัวครับ โอ้โห โอ้โหสาดใส่อย่างแรงเลยครับ อ้าวใกล้จะถึงแล้วครับช่วยผมลุ้นนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ใกล้จะถึงเต็มทีแล้วครับ โอ้โห รถผมก็ไม่เบาเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับ อืม โอ้โห เออ ลงละสองที่ สองดอก อีกไม่นานก็จะพ้นตรงนี้ละอ้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วโล่งอกไปทีครับโล่งอกไปที เสร็จเรียบร้อยแล้วครับอ่าเพราะนั้น โอเคครับ